สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมติจากข่าวสไตล์ครับ วันนี้พบกับรถยนต์รุ่นล่าสุดเลยนะครับ ที่จะทำตลาดในประเทศไทยในช่วงเดือนสุดท้ายของปีนี้ก็คือ MG EP ครับ รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาในแบบ Station Wagon เดี๋ยวเราไปดูครับว่ามันมีรายละเอียดยังไงบ้าง
ค่ะสำหรับการชาร์จนะคะตัวรถ New MG EP นะคะสามารถชาร์จได้ง่ายๆค่ะโดยที่เราสามารถเปิดในส่วนของช่องชาร์จนะคะบริเวณโลโก้ เอ็ม จี ด้านหน้านะคะซึ่งจะเป็นช่องที่สามารถชาร์จได้ทั้งหัว เอ ซี นะคะ normal charge แล้วก็ ดี ซี ที่เป็น quick charge นะคะในช่องเดียวกันค่ะโดยที่ตัว เอ ซี นะคะจะเป็นหัว type แบบ type ทู นะคะแล้วถ้าเกิดเป็นช่อง ดี ซี นะคะก็เพียงแค่เปิดด้านล่างออกมานะคะก็จะเป็นช่องสำหรับการชาร์จ ดี ซี ที่เป็นหัวแบบ ซี ซี เอส Combo ทู นะคะซึ่งเวลาเราชาร์จที่บ้านนะคะจะสามารถชาร์จได้ผ่านตัว เอ็ม จี Home Charger นะคะโดยสามารถที่จะหยิบตัวที่ชาร์จนะคะมาเสียบได้ที่ตัวรถได้เลยค่ะซึ่งเมื่อเรากลับบ้านเข้ามาถึงนะคะก็สามารถเสียบชาร์จได้นะคะแล้วก็เมื่อชาร์จเต็มนะคะตัวระบบ เอ็ม จี Home Charger เขาจะมีการตัดไฟอัตโนมัติค่ะและเมื่อตอนเช้านะคะเราตื่นขึ้นมาก็เพียงแค่ถอดถอดปลั๊กชาร์จออกมานะคะก็จะสามารถที่จะเดินทางได้นะคะโดยอย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็ในส่วนของระยะเวลาการชาร์จนะคะถ้าเป็นในส่วนของการชาร์จแบบ normal charge นะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะประมาณใช้เวลาประมาณ เจ็ดชั่วโมง สิบห้า นาทีค่ะซึ่งระยะเวลาการชาร์จเองนะคะจะขึ้นอยู่กับระดับแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ด้วยนะคะระดับแบตเตอรี่ถ้าเกิดระดับแบตเตอรี่เหลืออยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะระยะเวลาการชาร์จก็จะลดลงครึ่งหนึ่งเช่นกันค่ะโดยค่าใช้จ่ายนะคะด้านพลังงานก็จะต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีค่าใช้จ่ายเพียงแค่ประมาณ สองร้อย บาทต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเท่านั้นเองค่ะ
สำหรับเรื่องของ cockpit หรือว่าชุดควบคุมนะครับ ก็ต้องบอกว่าเขามีการออกแบบแบบ Ergo Design คือตามสรีระนะครับ ก็สามารถที่จะนั่งได้แบบสบาย support หลังไหล่พร้อมพวงมาลัยก็ D-shape เป็น multifunction นะครับสำหรับการขับเคลื่อนเกียร์นี้เป็นแบบลักษณะ parking เป็นแบบกดปุ่มนะครับ ขณะที่มีเกียร์ Drive เกียร์ Neutral เกียร์ว่าง และก็ Reverse หรือว่าเกียร์ถอยหลังนะฮะ โหมดการขับขี่สามารถเลือกได้ที่ตรงนี้ สาม รูปแบบมี Eco มี Comfort หรือว่า Normal แล้วก็ Sport Mode นะครับ ขณะที่ยังมีระบบ Kinetic สามารถที่จะจัดเก็บพลังงานจากการเบรกตั้งโหมดได้แบ่งเป็น สาม โหมดด้วยนะครับ ก็ถือว่าความพร้อมสรรพในเรื่องของระบบขับเคลื่อน เครื่องเสียงเองก็มีมาให้เป็นจอสี สามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay ได้ เราคงจะได้พบกับความพิเศษของเขาตั้งแต่รูปทรงที่เป็นรถ Station Wagon หรือว่าถ้าทางยุโรปก็จะเรียก Estate นะครับ ก็คือมีประตูท้ายประตูที่ ห้า ที่เปิดขึ้นมาสามารถที่จะเก็บเข้าเก็บของได้สะดวก โดยเฉพาะภายในเนี่ยเบาะแถวสองก็ปรับ พับได้นะครับ หกสิบสี่สิบ แยกได้ ทำให้พื้นที่เนี่ยในการจัดเก็บสัมภาระมีมากเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรทีเดียวนะครับ ที่แน่ๆเดินเข้าไปเปิดฝากระโปรงไม่เจอเครื่องแล้วนะครับ เจอแต่มอเตอร์สำหรับขับเคลื่อน แล้วก็ range ที่จะเดินทางไปได้ก็คือ สามร้อยแปดสิบ หลังจากที่เราชาร์จไฟเต็มถัง โอ้ยไม่ใช่เต็มถังสิครับ เต็มความจุของแบตเตอรี่ ในราคาถ้าเปรียบเทียบกับราคาไฟฟ้าปัจจุบันก็อยู่ที่ สองร้อย บาท ก็ถือว่าเป็นต้นทุนในการใช้งานซึ่งสามารถที่จะ ใช้ได้แบบสบายๆ คือถูกกว่า ก็เฉลี่ยแล้วกิโลละไม่ถึงบาทหนึ่ง ลองพิจารณาแล้วกันครับว่า MG EP น่าสนใจครับ